ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้แนวโน้มของภัยพิบัติประเทศไทยนั้นมีมากขึ้นจริงๆนะคะ หลังอุณหภูมิเพิ่มขึ้น ซึ่งขณะนี้ค่ะ ชุมชนของไทยนั้นมีความเปราะบางสูงมาก เพราะว่าขาดทักษะในเรื่องของการรับมือกับภัยพิบัติ ล่าสุดเครือข่ายภาคประชาชนนะคะ ร่วมมือกับภาครัฐนะคะสานต่อในการขยายโมเดลชุมชนรับมือภัยพิบัติค่ะ ผู้จัดการมูลนิธิชุมชนไทยเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้นะคะ ได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับชุมชนในการเสริมความรู้ ฝึกปฏิบัติ และให้ข้อมูลการเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติ ซึ่งก็พบว่าหลายชุมชนนั้นเริ่มมีความเข้มแข็ง และสามารถสร้างโมเดลตัวอย่างแล้วใน สิบสี่ จังหวัด แต่อุปสรรคที่เห็นอยู่ในปัจจุบันก็คือการสานต่อให้ยั่งยืนค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้มีการวางแนวทางร่วมมือกับชุมชน และภาครัฐเพิ่มขึ้นค่ะ เพื่อรับมือกับภัย
โดยเฉพาะพื้นที่ที่เคยประเกิดประสบภัย หรือพื้นที่เสี่ยงภัย ซึ่งเท่าที่ข้อมูลเนี่ยมันจะมีสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือว่ามีพื้นที่เสี่ยงภัยอยู่ สี่หมื่น ชุมชนทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเริ่มต้นที่พื้นที่เสี่ยงภัยจากหนึ่งแล้วขยายเป็นสิบ หนึ่งแล้วขยายเป็นสิบอย่างเงี้ยมันจะได้ช่วยกันครับ
โดยเมื่อช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและมูลนิธิชุมชนไทย ก็ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อสนับสนุนให้เกิดการประสานงานร่วมกันในพื้นที่ชุมชนต่างๆนะคะ เพราะว่าจะได้เข้าถึงอุปกรณ์บุคลากรระหว่างรัฐกับเครือข่ายภาคประชาชนมากขึ้นค่ะ ในการลดข้อจำกัดเพื่อสร้างองค์ความรู้ก่อนเกิดเหตุระหว่างเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุค่ะ
หลักสากลเนี่ยเขาจะมีคำว่าการป้องกันภัยพิบัติภัยพิบัติโดยชุมชน ภาษาอังกฤษว่า community based disaster risk management นะครับการจัดการภัยพิบัติในระดับชุมชน ซึ่งในปัจจุบันในโดยกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเองเนี่ย เราก็ได้ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุนให้พื้นที่เนี่ย สร้างความเข้มแข็งในเรื่องของการเตรียมความพร้อม และการจัดการภัยพิบัติด้วยชุมชนนะในหลายพื้นที่นะครับในในภาคเหนือเช่นที่จังหวัดน่านเป็นต้นนะครับ
ส่วนแนวโน้มหลังจากนี้นะคะ ประเทศไทยมีโอกาสเผชิญภัยพิบัติเพิ่มเรื่อยๆ ทั้งแผ่นดินไหวสึนามิภัยแล้งและน้ำท่วมที่อนาคตอาจจะตกมากกว่าเดิมนะคะ การฝึกคนในพื้นที่จากการสร้างเครือข่ายภาคประชาชน จะเป็นการช่วยลดกระบวนการนะคะ ในการรับมือภัยพิบัติที่มากขึ้นค่ะ รวมถึงการให้ความช่วยเหลือจากภาครัฐและชุมชนที่ร่วมมือกัน ก็จะทำให้แก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีเพื่อลดความสูญเสียค่ะ